รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะฮะกับผมบอส Mega Moto นะครับวันนี้นะครับใครที่กำลังมองหารถเท่ๆอยู่นะครับวันนี้แนะนำเลยนะครับกับทางร้าน Mega Moto ของเรานะครับกับเจ้าคันนี้นะครับเจ้า BMW นะครับ E สี่หก นะครับ สามสองสาม ไอ เอ นะครับปี สองพันหนึ่ง นะฮะบอกเลยว่าสวยครบจบด้วยความเฟี้ยวนะครับรถหล่อมากๆนะครับแต่งเยอะๆรายการมันมีอะไรบ้างสภาพเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาชมกันเลยครับ เอาละครับท่านผู้ชมเรามาดูสภาพภายนอกกันเลยนะครับโดดเด่นมาเลยนะครับด้วยชุดแต่ง เอ็ม สาม นะครับดูไฟหน้าซะก่อนนะครับไฟหน้าวงแหวนนะฮะ ข้างหน้าเนี่ยมาพร้อมจมูก M เลยนะครับโอ้โหโดดเด่นมาแต่ไกลนะครับคันนี้บอกเลยนะครับว่าเป็นรถแค่สองมือนะฮะโอ้โหสวยๆแบบนี้ยากจะอดใจไหวนะฮะเสริมความหล่ออีกระดับนะครับด้วยล้อ BMW M นะครับขอบสิบแปดนะครับโดดเด่นมากๆนะครับ เพิ่มความเป็นสปอร์ตนี่ดูทรงรถนี่โอ้โหมีครีบ M แต่งด้วย ไม่พอเท่านั้นนะครับกระจกมองข้างแต่งอีกเรียกได้ว่ามาครบคันแล้วนะครับคุ้มค่าขนาดนี้นะครับใครจะอดใจไหวนะฮะน่าขับมากๆครับดูซิ่งมากๆบอกเลยว่าคุ้มๆนะฮะเปิดราคาให้เร้าใจนะครับดูให้จบคลิปก่อน มาดูสภาพสีกันนะครับท่านผู้ชมโอ้โหสีเงาฉ่ำนะครับรถแค่สองมือนะครับผมบอกเลยว่าหายากมากๆนะครับยิ่งมือเดียวเนี่ยผมบอกเลยไม่ต้องไปพูดถึงเลยนะครับหาโคตรยากเลยนะครับทรงรถนะครับเตี้ยกำลังดีนะครับโอ้โหบอกเลยนี่ดูคมสันนี่สวยๆอย่างนี้นะครับรถดูสปอร์ตโฉบเฉี่ยวนะครับไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มแล้วนะครับถ้าเป็นผมนะครับเพราะว่ารถพร้อมใช้พร้อมขับขี่พร้อมซิ่งบนท้องถนนทันทีนะฮะแถมทีเด็ดมันเป็นยังไงนะครับมีอีกนะครับเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูทุกอย่างเลยนะครับว่าคันนี้มันมีทีเด็ดซ่อนอยู่ มาดูด้านท้ายกันต่อนะครับท่านผู้ชมโอ้โหโดดเด่นสุดๆเลยนะครับไฟท้ายแต่งนะครับชุดแต่ง เอ็ม สาม นะครับพร้อมท่อออกสี่ใบนะครับโอ้โหดูโคตรเท่เลยอ่ะ ดูภายในสี โล่งๆสะอาดตานะครับ นี่ไม่ติดแก๊สนะครับน้ำมันล้วนนะฮะล้ออะไหล่มีนะครับ นี่ครับตัวดึงเบาะก็มีนะครับ นี่ครับเรามาดูกันเลยครับนี่
ดึงเบาะหลังนี่ต้องบอกก่อนไม่ได้ว่ามีทุกคันนะ
นี่ครับพับออกมาอย่างนี้นะฮะอุ้ยโทษโทษโทษ นี่ครับ นี่ครับอือหือมุดเข้าไปได้เลยอะโล่งๆ อ่าเรียบร้อย มาดูด้านเครื่องยนต์กันต่อนะครับท่านผู้ชมทีเด็ดที่ผมบอกนะฮะมันอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ที่เครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์เดิมนะครับรหัส เอ็ม ห้าสอง ที ยู นะครับแต่พิเศษนะครับคันนี้ได้อัปเกรดนะครับจากสามสองสามนะครับเป็นสามสองห้านะครับขับกันแรงๆแน่นอนนะครับน้ำไม่ดันควันไม่ไหลขับสนุกขับทางไกลขับไปเลย ท่านผู้ชมครับคันนี้นะครับกระจกปรับไฟฟ้านะครับใช้งานได้ปกติหมดนะครับนี่ครับเริ่มจากตรงนี้เลยนะครับกระจกมองข้างก่อนเลยนะฮะ สามารถกดพับได้เลยนะครับ ใช้ได้ทั้งสองข้างนะครับเอาละครับปรับกระจกมองข้างไฟฟ้านะฮะ นี่ครับใช้งานปกติหมดครับ
แห่งเยาวชน
อ่ะอีกด้านหนึ่งครับ ต่อไปเป็นกระจกข้างนะฮะ
ข้อตกลงระหว่างประเทศในการดำเนินการเพื่อพัฒนาความก้าวหน้าด้านสิทธิมนุษยชนแอลจี
ด้านนี้ต่อเลยครับ
บี ทีนะคะ ซึ่ง เป็นการให้หน่วยงานในต่างประเทศให้ดูแลพันธกิจทางการทูตแล้วก็ส่งเสริมและคุ้มครองสิทธิมนุษยชนให้แก่บุคคลที่มีความหลากหลายทางเพศค่ะ
ต่อไปก็เอาขึ้นนะฮะ ด้านนี้ก่อนดีกว่า
ต่อมาในวันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะในการ
มาดูภายในกันต่อเลยนะครับท่านผู้ชมบอกเลยนะครับท่านผู้ชมคันนี้ภายในเนี่ยพิเศษมากๆนะครับภายในนะครับเป็นของสามสามศูนย์นะครับไม่ว่าจะเป็นแผงประตูนะครับเบาะนะครับคอนโซลนะครับดูเบาะซะก่อนนะครับสีดำนะครับหนังดำนะครับดูดุดันมากๆนะครับระบบไฟฟ้าใช้งานได้ปกตินะครับเทสเลย ถอยหลังเอาเดินหน้า อ่าปรับที่พิง เอาขึ้น อ่ามาดูที่คอนโซลต่อนะครับคอนโซลนะครับเงาเงานะครับสวยๆนะครับสีดำนะครับเวลานั่งนะครับได้อารมณ์สุขุมนุ่มลึกมากๆนะครับวิทยุนะครับจาก Pioneer นะครับมีรีโมทด้วยนะครับหัวเกียร์นะครับหุ้มหนัง เอ็ม นะครับโอ้โห อารมณ์สปอร์ตมาเต็มนะครับและพิเศษเลยนะครับเบะปากมองบนเลยครับสุดๆสำหรับคันนี้เลยนะครับซันรูฟนะฮะใช้งานได้ปกตินะฮะ test เลยครับ แค่เปิดโลกก็เปลี่ยนนะครับอันนี้เปิดนะฮะ อันนี้ปิดนะครับโอ้ลื่นๆเลยครับ แล้วมันก็กระจกได้นะฮะ อ่า ด้านที่นั่งคนขับนะครับ สวยเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมนี่ครับพวงมาลัย M นะครับ multifunction นะครับ หน้าปัดนะครับสามสามศูนย์นะครับ เอกลักษณ์ของเขานะครับ คือขอบเงินอย่างนี้นะครับ คอนโซลเรือนไมล์สวยๆนะฮะที่นั่งนะครับเบาะไฟฟ้าใช้งานได้ปกตินะครับ test เลยครับ ถอยหลังเดินหน้า ปรับที่พิง สมบูรณ์มากๆครับระบบไฟฟ้านะฮะ ด้านที่นั่งผู้โดยสารนะครับท่านผู้ชมไม่ว่าจะเบาะนะครับแผงประตูเรียกว่าทั้งคันนะครับเป็นของสามสามศูนย์ทั้งหมดเลยนะครับเบาะหนังนะครับสมบูรณ์มากนะครับไม่มีแตกไม่มีขาดนะครับนี่ครับที่วางแขนนะครับสมบูรณ์ไม่มีหักไม่มีอะไรเลยนะครับดูคอนโซลกลางซะก่อนนะครับตรงนี้นะครับที่ผมเคยบอกไว้ว่าชอบหักนะครับแม้แต่รถผมเองก็หักผมพูดตรงๆเลยอันนี้อยู่ครบนะครับถือว่าสมบูรณ์มากๆนะครับ ถึงช่วงทดลองขับจริงนะครับท่านผู้ชมบอกเลยนะครับเพียงแค่ท่านมานั่งนะครับคุณจะได้ feel ความเป็นสปอร์ตมาเต็มๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัย M นะครับโอ้โหนี่คอนโซลนะครับเบาะของสามสามศูนย์นะครับแม้แต่หน้าปัดของสามสามศูนย์เนี่ยมันให้อารมณ์ที่สปอร์ตมากเลยนะเดี๋ยวผมจะลองขับให้ดูนะครับว่ามัน feel สปอร์ตจริงไหมเครื่องอัปเกรดมาเป็นสามสองห้าเนี่ยมันแรงขนาดไหนนะครับ นี่ครับแอร์นะครับเย็นฉ่ำนะครับวิทยุนะครับจาก Pioneer นะครับและที่สำคัญนะครับดูซะก่อนนะครับมองบนไหมครับซันรูฟนะฮะ นี่ใช้งานปกตินะครับ แค่เปิดโลกก็เปลี่ยนนะฮะ สว่างสวัยเชียวเอาละครับถึงการขับขี่แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลอง test เลยนะครับว่ามันแรงขนาดไหนนะฮะ โอ้โหบังบังเดี๋ยวนะ ดีกว่าจี้เลยจี้กับ F เลยดีกว่า
ก็โดน F อยู่ดีอะ
เฮ้ยโอ้โห มันอยู่ที่การขับขี่อะพี่
พอพอพอ
พูดไว้พูดไว้
พอพอ
ช่วงล่างนะครับท่านผู้ชมแน่นๆเลยนะฮะ ขับแบบมั่นใจอ่ะมันหนึบๆติดถนนนะครับคันนี้ผมบอกเลยว่ารถเตี้ยกำลังสวยนะครับขึ้นเนินนะครับไม่มีไม่มีคู่ซุ้มนะฮะคันนี้ เอาละครับเดี๋ยวผมจะลอง test กีระบบเกียร์ Tiptronic ดูนะครับว่าใช้งานปกติไหมนะครับเวลาท่านผู้ชมเห็นซื้อไปจะได้สบายใจนะฮะ นี่นะครับ อ่าเราอยู่เกียร์สี่นะครับลงมาสาม สองนะฮะ
ชี้ให้ดูหน่อยไหนตัวเลขอยู่นี่
นี่นี่นี่ครับนี่ครับนี่ครับอ่ะอันนี้อยู่ที่หนึ่งนะฮะ
นี่ตัวเลข M เออ
ขึ้นไปสองครับ
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็น
เชนลงนะครับเข้าโค้งไปเลยดีกว่า
เฮ้ย ล้อปั่นแล้วไอ้ควาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยออกอากาศใจเย็นนะครับท่านผู้ชมผมบอกเลยนะครับว่าคันนี้หล่อแรงครบจบทุกกระบวนการนะครับเดี๋ยวเรารอดูตอนท้ายนะครับผมจะเปิดราคาเท่าไหร่ดีนะฮะ ยังไงบ้างครับท่านผู้ชมกับเจ้า Bmw E สี่หก สุดหล่อคันนี้นะครับ บอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนนะครับ ได้ทั้งความหล่อนะครับ ครบเครื่องความแรงนะครับ เอาไปใช้เนี่ยคุ้มๆแน่นอนนะครับ ใครอยากได้นะครับ วันนี้เปิดราคาให้สุดๆเลยนะครับ ที่ขออนุญาตเปิดเลยราคาเลยแล้วกันนะครับ ที่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ดาวเริ่มต้นที่ แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ถูกใจนะครับมาชมตัวจริงได้ที่ร้าน Mega Moto Superbike Store นะครับติดตามทางหน้าเพจก็ได้นะครับ ขอบพระคุณทุกการติดตามนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ Mega Moto ครับ อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งให้กับช่อง Mega Moto นะครับ เพื่อติดตามโปรโมชั่นและรถที่เข้ามาใหม่ได้ทุกวันเลยนะครับ